ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็มาส่งมอบรถมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตคันนี้เลย และนี่ค่ะเจ้าของรถของเรานะคะ สอบถามกันนิดนึงนะคะ เป็นไงบ้างคะออกรถที่นี่
ก็ถือว่าออกง่ายมากครับ อายุงานแค่6 เดือนก็สามารถออกได้เขาจัดเต็มให้ครับ
นี่นะคะ อายุงาน 6 เดือนจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ แล้วมีค่าดำเนินการอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ มีแค่ค่าจอง200 บาท แล้วก็ได้คืนด้วยครับ
จอง200 บาทนะคะ ไม่มีค่าดำเนินการนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ เดินทางปลอดภัยเฮงๆรวยๆค่ะ